สวัสดีค่ะวันนี้พบกับมีช่องนีน่า Channel อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะน้องนีน่าจะมาเล่นเกมให้ทุกคนดูนะคะแต่ว่าตัวแทนที่จะเล่นเกมคือพ่อเบิร์ดนะคะเราจะมาเล่นกันเลยนะคะตอนนี้น้องนีน่าเล่นไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูใกล้ๆกันเลยนะคะนะ นี่ค่ะทุกคน พ่อจะกินตัวไหนสีฟ้าหรืออะไร ถ่ายให้ทุกคนดูเนี่ย อ่าเราก็ถ่ายให้ทุกคนดูไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้นะคะเราถึงเวลาที่จะ แชร์ให้ทุกคนเปิดเผยนะคะทุกคนอ่านี่นะคะเป็นหนอนยักษ์ นะคะทุกคน นะคะ ถ้าหนูจะไม่ถ่ายหนูจะไม่ถ่ายตอนที่พ่อตายนะ นะคะทุกคนนะ พ่อเบิร์ดเล่นเกมใหม่คนเกมใหม่คนนี้ เกมใหม่นะคะ แต่เราจะเล่นเกมหนอนต่อเลยนะมา มันไปโฆษณามันมาเองนะคะคน เห็นไหม นั่นนะคะทุกคน นี่ค่ะเล่นเนี่ยคนดูแล้วเนี่ย เห็นไหม เจอหนอน เป็นไง คนเห็นหนอนตัวอื่นไหมอันนี้ตัวของน้องนีน่านะคะ นี่ค่ะทุกคน อันเป็นเหรียญนะคะ ก็จะจะอาจไม่ดูชัดเท่าไหร่ นะ เนี่ยค่ะทุกคนที่ทุกคนเห็นก็ จิ๊บจิ๊บนะคะเรื่องธรรมดาไม่อะไรบ้างค่ะ ลูกตาเดียวนะคะทุกคน นะคะ น้องนีน่าก็ไม่อยากถ่ายคลิปมากนะคะก็ ก็มา กดไลค์กดแชร์น้องนีน่าด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย